มีภาพที่น่าสนใจนะฮะจาก Facebook กองทัพภาคที่ 2 นี่แหละเขาทำภาพการ์ตูนมาเอาภาพการ์ตูนขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นภาพนะฮะที่เรียกว่าไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเลยอะ
ค่ะ อืม
ต้องขออนุญาตนะฮะโคตรจะเข้าใจ คุณผู้ชมเห็นไหมภาพบน มีความหมายมากๆนะฮะ ภาพด้านบน ธงชาติไทยทหารไทยครับ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะปกป้องอธิปไตยเพื่อที่จะปกป้องคนไทยนะฮะ เห็นไหมฮะทหารเนี่ยออกรับหมดนะครับทหารรับจบแต่ข้างล่างดูสิฮะเขมรฮะกัมพูชา ทหารให้ชาวบ้านมาเป็นแนวหน้าเอาคนแก่มาเอาผู้หญิงท้องมาเอาเด็กมาเอาพระสงฆ์มาแบบนี้ ดูสิฮะมันช่างต่างกันเหลือเกินนะครับเห็นแล้วบาง หลายท่านก็มองว่ามันเป็นภาพที่สื่อความรู้สึก ได้ดีมากๆนะครับ
ค่ะ
เนี่ยฮะในขณะเดียวกันสถานการณ์ชายแดนเราก็ต้องมอนิเตอร์นะครับกองทัพภาคที่2เนี่ยบอกว่าพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชานะครับมีโดรนบินเข้ามาบริเวณช่องบกเนี่ย1ลำแล้วก็บริเวณปราสาทตาเมือนอีก1ลำช่องสายตะกูอีก1ลำแล้วก็พื้นที่ปราสาทตาควายอีก1ลำนะครับอันนี้ที่กองทัพภาคที่2เนี่ยได้ เรียกว่าอัปเดตมาซึ่งปัจจุบันเนี่ยกองกำลังทั้งสองฝ่ายนะครับ ยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเองฝ่ายไทยจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามและเตรียมพร้อมในการปฏิบัติการตอบโต้ตามสถานการณ์นะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมพาไปดูสถานการณ์ที่บ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงสระแก้วกันหน่อยนะคะคือวันนี้เมื่อช่วงเที่ยงเราก็มีรายงานกันไปถึงสถานการณ์ด้วยนะคะแล้วก็ช่วงกลางวันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าไทยเนี่ยตอนนี้ก็มีการระดมรถจีโน่นะคะมา
ครับ
standby ในจุดนั้นแล้วด้วยนะคะเพราะว่ามันก็มีรายงานมาเป็นระยะว่ามีกลุ่มม็อบเขมรเนี่ยรวมตัวกันในหลายพื้นที่ตลอดแนวชายแดนที่โคกสูงแล้วก็อำเภอตาพระยาด้วยซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมก็เหมือนเดิมนะคะที่จะมายั่วยุเจ้าหน้าที่ไทยให้เกิดความรุนแรงก็ไปสร้างคอนเทนต์ fake news ต่างๆนานาแล้วก็ไปฟ้องชาวโลกทีนี้นะคะคือตรงนี้เราก็จะไปดูว่าเอาละรถจีโน่นี่มาแล้วนะคะมีรถจีโน่ มาจอดรอในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วแล้วก็รอคำสั่งการปฏิบัติการนะคะซึ่งตรงนี้ก็ต้องเป็นไป step ขั้นตอนมีการประเมินสถานการณ์แล้วก็คาดว่าจะมีการทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามสถานการณ์ด้วยนะคะนี่คือตำรวจนี่นำรถจีโน่จากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดต่างๆในสังกัดของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 มา standby รอเอาไว้แบบนี้ นี่นะคะ
คือ รถจีโน่เนี่ยมีทุกจังหวัดคือเมื่อตอนเที่ยงเนี่ยผมตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยอันนี้ใช่รถจีโน่จริงเหรอทำไมคันเล็กจัง
อืม อืม
ปรากฏว่าใช่นะครับก็คือตรวจสอบแล้วก็อันนี้คือเรียกว่ารถจีโน่เหมือนกันคือเราอาจจะคุ้นภาพตอนที่มีม็อบ3นิ้วอะไรเงี้ยในกรุงเทพอันนั้นจะเป็นคันใหญ่
ใช่ ใช่
เลยแต่อันเนี้ยก็เป็นรถจีโน่เหมือนกันคือคนละรุ่นพูดได้ง่ายแต่ว่าสามารถปรับแรงดันน้ำได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
แรงดันน้ำอานุภาพเนี่ยท่านผู้ชมฮะฉีดเข้าไปเนี่ยคือแรงสดนี่ถึงขั้นหงายหลังได้เลยนะ
อืม
คือวงแตกอะ
อืมใช่
ถ้าฉีดทีนึงวงแตกเนี่ย
แล้วก็
จะมากันไหมอย่างนี้
อย่างที่บอกว่าก็จะทยอย เดิน ทยอยมาสมทบเพิ่มเติมอีกนะคะถ้าเกิดว่ามีเหตุจำเป็นต้องใช้งาน
ใช่แต่ไม่ได้มีแค่นี้
เนี่ยนะคะส่วนเมื่อช่วงเที่ยงเราเห็นกันไปแวบๆนะคะป้ายุธยาหรือว่านางกัลยาณีจูปรางนะคะที่ก็เดินทางไปที่หนองหญ้าแก้วเหมือนกันไปพร้อมกับหนังสติ๊กกว่า100อันนะคะเอามาทำอะไรเอามามอบให้เจ้าที่ทหารไทยค่ะใช้ตอบโต้นะคะฝั่งม็อบเขมรคุณป้าบอกว่าคือติดตามข่าวว่าเห็นเจ้าที่เนี่ยนะคะถูกม็อบเนี่ย มาทำร้ายบาดเจ็บแบบนี้แล้วก็เห็นเจ้าที่ไทยเนี่ยดำเนินการตามยุทธวิธีจากเบาไปหนักแล้วพยายามหลีกเลี่ยงความรุนแรงต่างๆแต่สุดท้ายเนี่ยนะคะก็เจอ ทางฝั่งนู้นเนี่ยมาทำร้ายทำให้เกิดความบาดเจ็บแบบนี้ตัดสินใจไปซื้อหนังสติ๊กจากทั่วจังหวัดอยุธยาเลยมาได้จำนวนกว่า100อันแล้วก็เดินทางมามอบให้ทันทีไปฟังเสียงป้าอยุธยากันหน่อยค่ะ
ค่ะ
ป้าเอาหนังกระติกแล้วก็ลูกกระสุนมาพร้อมเลย
ค่ะ
ไอ้ที่มาวันนี้คือเจ็บใจไอ้พระหัวโล้นไอ้พระจอมปลอมไอ้พระเขมรไอ้พระจังไรเนี่ยนะที่มันมาทำลายแผ่นดินไทยเนี่ยมันที่ของเรานะเนี่ยมันที่ของเราเนี่ยมาอาศัยอยู่สมัยที่เขมรแดงอ่ะพวกเธอยังไม่เกิดป้ายังเกิดทันอายุ17-18เนี่ยยังติดตามมาตลอดแล้วมาถึงวันนี้แม่งจังไรมายึดพื้นที่เราแล้วยังจะมายิงทหารเราอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยทำรั้วกันทำกำแพงไม่ต้องรั้วไม่เอา
อืม
กำแพงไม่ต้องเห็นหน้ามันเลยไอ้พวกเนี้ย
อืม
มีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานเลยนะว่าอย่าได้คบกับไอ้เขมรอย่าคบมันปิดอย่าเห็นหน้าเห็นตามันนี่เจ็บใจนะเมื่อวานกว้านซื้อไว้แถวอยุธยาดิเดี๋ยวตามมาส่งอีก
อืม
เดี๋ยวเขาตามมาส่งอีก
วันนี้ได้มาสักประมาณกี่อันครับหนังติ๊ก
100 กว่าอันเกือบ200ก็เขาขอกันเนี่ยเป็นกระจุกกระจุกเลยเนี่ยแต่ตามด่านนะทำไมไม่ให้พวกผมมั่งแล้วพร้อมกระสุนเมื่อกี้ก็ส่งให้เขามาตลอด
อืม เห็นเมื่อกี้คุณแม่บอกอยากเข้าไป
อยากไปเนี่ยจริงๆน่าจะปล่อยมวลชนนะไม่ใช่ว่าให้แต่มวลชนมันเย้ยวเย้ยวแล้วอย่างพวกป้าเนี่ยมันทนได้ไหมล่ะ
อืม
ก็น่าจะเอามวลชนกับมวลชนไปปะทะกันเอาปะทะแม่งให้แตกหักไปให้มันรู้เรื่องเลยอย่ามามัวปล่อยไอ้พวกมันข้างเดียวไม่เอาเอาข้างเราด้วย
ค่ะ
ป้าเอาหนังกระติก
นี่นะคะบอกว่าเดี๋ยวมีทยอยมาเพิ่มอีกแต่ป้าไม่ต้องไปนะคะเพราะว่าทหารเขาพยายามดูแลไม่อยากให้พี่น้องประชาชนได้รับ
ก็จะมี
ผลกระทบตรงนี้นะ
มันอาจจะโดนลูกหลงอะไรอย่างนี้ได้คือทหารก็จะมียุทธวิธีในการจัดการแต่เข้าใจในความรู้สึกแหละคือฟังจากมูดที่ป้ายุธยาให้สัมภาษณ์อ่ะมันเต็มไปด้วยความรำคาญ
ใช่ ใช่
แบบว่าอะไรกันนักกันหนาใช่ไหมกัมพูชาเนี่ยเขมรเนี่ยทำไมเราไม่จัดการมันให้สิ้นซากไปสักทีหนึ่ง
ค่ะ
เชื่อว่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่ก็น่าจะคิดแบบนี้เหมือนกันนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้เราจะประวิงเวลาแบบนี้เนี่ยไปนานแค่ไหนทีนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมฮะทางผู้ว่าสระแก้วนะฮะ
ไอ้ที่มาวันนี้นะป้าเจ็บใจ
โดยนายปริญญาโพธิสัตว์เนี่ยได้มีการออกหนังสือก่อนออกหนังสือแจ้งไปยังผู้ว่าราชการนะครับจังหวัด บันเตียเมนเจยของเขมรก็คือที่มีพรมแดนติดกัน พูดได้ง่ายผู้ว่าบ้านเราบอกไปว่าเฮ้ยเขมร คุณเอาคนบ้านจังหวัดบันเตียเมนเจยของคุณเนี่ยมาเรียกว่าชุมนุมมายั่วยุฝั่งไทยทหารไทยตำรวจไทยแบบนี้ไม่ได้นะ
อืม
คุณต้องจัดการและคุณต้องเคารพในข้อตกลงหยุดยิงที่มีการทำไปกันก่อนหน้านี้
ค่ะ
เอาภาพอินเสิร์ตประกอบได้เลยฮะตัวหนังสือนี้เขาอ่านไม่ทันหรอกเดี๋ยวผมเล่าเอง คืออันนี้เป็นหนังสือแรกก่อนหนังสือแรกที่ทางผู้ว่านะฮะปริญญาสระแก้วเนี่ยส่งไปปรากฏว่าพอเราส่งไปปุ๊บ
อืม
ผู้ว่าจังหวัด บันเตียเมนเจยนะฮะ ส่งหนังสือกลับมา
อืม
บอกว่า 1ให้เราเนี่ยคงสภาพเดิมไว้ให้เคารพข้อตกลงหยุดยิง 2ฝ่ายไทยเนี่ยต้องอนุญาตให้ชาวกัมพูชาเดินทางกลับไปในพื้นที่ของตนเองได้ และจะต้องรื้อ ลวดหนามออก
อืม
เอาผ้าสแลนออกเอายางรถยนต์ออก ข้อ 3 ห้ามไทยเนี่ยติดตั้งรั้วลวดหนามเพิ่ม ห้ามออกหนังสือถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินการรื้อถอนทำลายบ้านเรือนทรัพย์สินของประชาชนกัมพูชาที่อยู่ติดรั้วลวดหนามและไม่กระทำการใดๆในพื้นที่ที่คณะกรรมการ JBC ทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้ตกลงกัน แต่พื้นที่
อืม
ที่เยอะๆกันอยู่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ใน JBC นะมันคืออธิปไตยไทยถูกไหมฮะอืยู่ห่างจากเส้นเขตแดนมีตั้งเยอะนะครับ
อืม อ ม
4. กรณีที่ไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของจังหวัดอันนี้จะต้องส่งเรื่องไปยัง GBC หรือ JBC ส่งมา 4 ข้อตอบกับฝ่ายไทยทั้งๆที่เราส่งหนังสือเนี่ย
อืม
เหมือนประท้วงด้วยแหละก็แจ้งว่าเอ้ยคุณเนี่ยต้องจัดการนะประชาชนของคุณนะชาวบ้านของคุณเนี่ยจะปล่อยให้มาเยอะๆแบบนี้ไม่ได้นะมันเสียหายนะเคารพข้อตกลงหยุดยิงด้วยเพราะมันคือหนึ่งในข้อตกลงหยุดยิงว่าห้ามยั่วยุแต่สิ่งที่คุณทำเห็นไหมมันคือการยั่วยุทั้งนั้นเลย
ใช่ เออ ใช่ ผิดทุกข้ออะ
แล้วก็ส่งกลับมาตีเราเนี่ยอีก4 ข้อปรากฏว่าเราก็ต้องส่งอีกครับ
เออ อืม
นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าสระแก้วก็เลยทำหนังสือนะฮะส่งไปอีก ปฏิเสธข้อเสนอของผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมนเจยของเขมรแล้วก็ออกแถลงการตอบโต้นะระบุมาเป็นข้อเหมือนกัน 1. สระแก้วขอให้ประชาชนชาวกัมพูชาที่ลุกล้ำอพยพออกไปให้พ้นออกไปให้พ้น แนวพื้นที่อ้างสิทธิ์ตลอดแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วทุกพื้นที่โดยให้ส่งแผนการอพยพให้จังหวัดสระแก้วก่อนการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า GBC ครั้งต่อไปที่จะจัดขึ้นภายในวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคมนี้คือขีดเส้นให้เลยอะ ในข้อนี้นะมันแบ่งออกเป็น2เรื่อง 1 คือเอาออกไปให้หมดคนของคุณเนี่ยออกไปให้หมด แล้วกรุณาทำแผนการอพยพ ส่งมาให้สระแก้วดูด้วยแล้วส่ง ภายในวันที่ 10 ตุลาคม
มัน deadline ให้10 ตุลาคมต้องไปนะ
ถูกอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะเราต้องขีดเส้นทุกวันเนี่ยเวลาเราคุยกันเนี่ย
เออ
คุยกับเขมรน่ะไม่ขีดเส้นไม่กำหนด deadline เนี่ยไม่ได้นะฮะ
อืม
2 ให้จังหวัด บันเตียเมนเจยปฏิบัติตามข้อเสนอของจังหวัดสระแก้วทั้ง8ข้อก่อนหน้านี้ ที่ได้ประชุมร่วมระหว่างผู้ว่าสระแก้วและผู้ว่าบันเตียเมนเจยเมื่อวันพุธที่17กันยายนหากไม่ดำเนินการตามข้อเสนอดังกล่าวจังหวัดสระแก้วจะแจ้งในการประชุม RBC ในระหว่างวันที่ 25-27 กันยายนและจะไม่มีการเจรจาในระดับจังหวัดอีกต่อไปทุบโต๊ะ และข้อ3ฮะจังหวัดสระแก้วพร้อมดำเนินการกับผู้ที่รุกล้ำอธิปไตยทำลายหรือขโมยทรัพย์สินของทางราชการทำร้ายเจ้าหน้าที่และประชาชนคนไทยตามกฎหมายแห่งราชอาณาจักรไทยอย่างเด็ดขาดในขอบเขตอธิปไตยของประเทศไทย
เรียกว่าตอบโต้กับยื่นคำขาดเลยว่ากัมพูชาก็ต้องปฏิบัติตามข้อเสนอของไทยนะคะโดยเฉพาะเรื่องที่ต้องอพยพออกจากแผ่นดินไทยก่อนการเจรจา
พอแล้ว
10 ตุลาคมนี้ทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวของผู้ว่าบันเตียเมนเจยนะคะปรากฏว่าในเพจของสวทสระแก้วเนี่ยก็มีรายงานข่าวว่าช่วง 10 โมงเช้าของวันนี้นะคะ ก็มีการนำสื่อมวลชนต่างชาติเนี่ยเข้าพื้นที่ที่บริเวณแนวลวดหนามบ้านปลายจันทร์ตำบลโอเบยเจือนอำเภอโอโจรจังหวัดบันเตียเมนเจยนะคะที่อยู่ติดกับหนองยาแก้วตำบลโคกสูงอำเภอโคกสูงสระแก้วนี่แหละค่ะแต่เขาบอกว่าบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างจะเงียบเหงานะเพราะว่าไม่ค่อยจะมีกลุ่มมวลชนให้ความสนใจเท่าที่ควรในขณะที่เพจของ Army Military Force นะคะก็มีรายงานว่าสักประมาณเนี่ยตอนสักประมาณ 4:30 หน่อยๆเย็นวันนี้นะคะกำนันลีได้เกณฑ์ชาวบ้านจากละแวกใกล้เคียงเติมเข้ามาในพื้นที่หนองหญ้าแก้วอีกครั้งแล้วก็พบว่าทหารกัมพูชาได้เกณฑ์ผู้หญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุผู้พิการมีภาพอื่นก็ไหลมาเลยนะผู้พิการแล้วก็เด็กอายุตั้งแต่ขวบกว่าไปจนถึง12ขวบคาดว่าเตรียมใช้เด็กเป็นเครื่องมือและโล่มนุษย์หากมีการปะทะกันอีกนะคะณเวลานี้นะที่เขารายงานเนี่ยมีเด็กในพื้นที่ไม่ต่ำกว่า30ชีวิตอ่ะ
ครับ เตรียมมาเหรออ่ะเราก็เตรียมรถจีโน่เหมือนกันนะ
แล้วก็มันก็จะสะท้อนว่ามันสอดคล้องกับภาพการ์ตูนของกองทัพภาค 2ใช่ไหม
ใช่ที่ออกมาเอาอีกสักรอบนึงฮะ ทหารไทยมีแต่ปกป้องคนไทยไม่ให้คนไทยได้รับบาดเจ็บหรือพยายามให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดเห็นไหมฮะแต่ดูทหารเขมรทำเอาชาวบ้านมาละเนี่ยชัดเจนมากภาพนี้
เนี่ย เนี่ย มันจะเป็นแบบเนี้ย
ชัดเจนมาก
นะคะ
จะลองอานุภาพของรถจีโน่ก็ลองดู
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ